ก็ไปตั้งคืนนั้น
หมดโอ้งี้กลับไปก็ไม่รู้สึกอะไรเลย อ๋อ มีเหตุเกิดนะ ก็เหตุเกิดกับลูกก่อน ลูกทุกคนของแม่คนนี้มีเหตุ
พี่นินอย่ากัดแรงดิ
ทุกคนเลย ลูกคนโต
พี่ทองเขาเจ็บ
น้องเจมส์มาเลยค่ะ ครับ ลูกคนโตนะ เป็นผู้ชายก่อนนะ
เขาบอกบางนะครับเป็น
เรียกเพื่อนๆเอา
ผู้หญิงนะ
เล่าให้เราฟัง
เออ เขาบอกบางนะ
เจโดนแทงแม่จอย
พี่เพชรช่วยดิ
เตื้อเจอแม่จอย
อ้าว
ไปไปที่ว่าไปยังไง
ตกลงพี่เพชรช่วยหรือพี่เพชรโดน
น้องชายไปแล้วก็พวกเพื่อนๆไป แม่จอยเจมมาปั๊มหัวใจแม่จอย
แล้วสุดท้ายรู้เมื่อไหร่ฮะ
รู้ตอนห้าทุ่ม
เอาพี่ทอง ช่วยน้องหน่อยดิ เร็วๆเนี่ย พี่เพชรโดนกัดแล้วเนี่ย ไม่รวยช่วยช่วยหน่อยดิ ไม่รวยช่วยหน่อยอ่าไม่รวยโดนด้วย
เจมก็ไม่อยู่แล้ว
พี่ทองช่วยดิ
ตกลงเขาเสียชีวิตไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ช่วยดิ
ตั้งแต่ตรงนั้นไปเลย
เร็วเร็วเร็วทำเจ็บแล้วนะเออน่ะ การมันเลย
หลังจากต้องสูญเสียลูกชายที่เป็นเสาหลักของบ้านไป
การมันเลยเออน่ะจัดการมันเลย
แม่จอยก็ต้องกลาย
เออจัดการมันเลยดึงคอมัน
แม่ลูกสาวคนเล็ก
ดึงคอมัน
หลานสาวทั้งทั้งที่ตัวเองนั้นก็เหลือร่างกายที่ใช้ได้แค่ท่อนบน
พี่นินดื้อ เออพี่นินดื้อดึงคอ
จอยก็เลยตัดสินใจรับเสื้อผ้ามือสองมาขายครับ
เพราะฉะนั้นถ้าความสุขตอนนี้แม่จอยจะนึกถึงอะไรที่จะพอเป็นพลังให้แม่จอยได้ มีพลังเกิดขึ้นมาคิดถึงอะไรครับ
อยากได้เสื้อผ้าไปขายอีก
โอ้มันก็จะได้ไม่มีทุน แล้วเอาไปขายได้เลย เท่าไหร่ก็เท่านั้น เปิดตู้คอนเทนเนอร์มา เอาไปเยอะที่สุดเท่าที่อัดมาในตู้ เอาไปเยอะๆอัดเข้าไปอัดเข้าไป
เล่นกับเขาเบาๆสิ
ไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรต่างๆเหล่านี้ เห็นไหม ไม่รู้
พี่นินก็เล่นกับเขาเบาๆดิ
ซ้อนสักกี่ซ้อนเลยคุณแม่
พี่เพชรก็ตัวแค่นั้นน่ะ
จะไม่มีพลังไหม
พี่เพชรก็ผอม มาให้จริงจัง
ของขวัญใจที่แม่จอยจะได้รับไป
มารวยช่วยดิ ช่วยดิ
ชีวิต
มารวยช่วยดิ
อย่างไรกันบ้างไปติดตามต่อได้เลยครับ
เดี๋ยวสิ อ้าวไม่รวยนอน เออถีบมาเลย ไม่รวยไม่ยุ่ง
วันก็รับ
เออนะกัดหางมัน
มีคนโทรมา
กัดหางมันเลย
มาก เยอะเยอะแบบรับไม่ทันนะคะไม่ได้รับไปซะหลายหลายท่านหลายคนเลย
กัดหางมันดิ
เขาก็โทรมาให้กำลังใจหนูกับแม่ค่ะ เขาบอกว่าสู้ๆนะขายดีๆ
แฝดเอ้ ย
ก็รู้สึกดีใจค่ะ การขายของก็โอ้
เล่นกันแรงกันอยู่สองตัวเนี่ย